แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ขอแสดงความยินดีกับจสตราจารย์คลินิกนายแพทย์นิเวศนันทจิตในโอกาสได้รับปริญญาปร,ารัชญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศัสตร์สาขาวิชาแพทยศาสตร์ประจำปีการศึกษา2565ธมิสารายงาน โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนชอบอ่านนิยายอิงประวัติศาสตร์โรบุรีนี่ชอบเขียนเรื่องเกี่ยวกับนิยาอิงประวัติศาสตร์ก็จะเกี่ยวกับทางด้านล้านนาเกี่ยวกับ12บรรณาเนี่ยเราเป็นเด็กๆอ่านแล,แล้วก็เลยมีความชอบเมืองเหนือไปแบบไม่รู้ตัวเป็นต้นเนี่ยเมื่อมีโอกาสได้สอบเข้าเรียนต่อทางด้านแพทย์เนี่ยก็เลยได้สมัครที่เชียงใหม่ไว้เป็นลําดับต้นๆเลยคือบรรยากาศของการเรียนการสอนในปี2 1 1เนี่ย ในแต่ละรุ่นของแพทย์นี่ก็มีเพียง65คนหลังจากจบการศึกษาแล้วนี่ก็ปฏิบัติการเป็นแพทย์ฝึกหัดก็ได้รับโล่รางวัลแพทย์ฝึกหัดดีเด่นซึ่งทําให้มีกําลังใจแล้วก็รับการคัดเลือกเป็นแพทย์ประจําบ้านในภาควิชายุทธศาสตร์ต่อหลังจากจบแพทย์ประจําบ้านแล้วก็ได้รับการเลือกเข้าปฏิบัติงานในภาควิชายุทศาสตร์ตอนที่เข้าสู่บริหารนี่ก็ได้รับการทาบทามให้ไปช่วยดูงานทางด้านธนาคารเลือด หลังจากนั้นก็ไปศึกษาต่อที่ประเทศเยอรมันทางด้านโลจิสธิกส์พอกลับมาปุ๊บก็เป็นทีมบริหารใหม่ในปี2529เนี่ยก็เข้ารับตําแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการเป็นระยะเวลา4ปีช่วงที่เป็นผู้ช่วยคณะบดีโรงฝ่ายโรงพยาบาลในปี2529เนี่ยช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่อาคารสุกิโนโนเริ่มใช้ตั้งแต่2527แต่ยังใช้ไม่เต็มที่ก็เลยมาจัดการใช้ตัวอาคารสุจิโนโนให้เต็มที่ ตอนช่วงมาเป็นโรงพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่อาคารสีพัดเริ่มเปิดใช้ก็เลยมาพัฒนาอาคารสีพัดในตอนนั้นนี่พอตอนเริ่มเข้ามารับงานเนี่ยคณะแพทย์เราเก็ได้รับงบประมาณจากสำนักง,งานสลักกินแบ่งรัฐบาลเป็นครั้งแรกในการสร้างศูนย์นรูปหัวใจภาคเหนือเราก็พัฒนาชั้น8ปเนี่ยเป็นศูนย์รูปหัวใจภาคเหนือติดตั้งแคทเลจติดตั้งอะไรต่างๆ CCU ตอนที่ทางผู้บริหารของสำนักงานสลักกินแบ่ง มาเปิดศูนย์ร่ปใจภาคเหนือเนี่ยเราก็เดินจากห้องบุญสมเนี่ยผ่านทางรังสีรักษาของอาการสุกินโนคุณไข้ดีโรรังสีรักษาอยู่หน้ารังสีรักษาเยอะแยะไปหมดเลยเราก็ชวนผู้บริหารของสำนักงานสลักกินแบ่งเนี่ยเดินไปดูรังสีรักษาพอเขาเดินลงไปชั้นใต้ดินก็เห็นคุณไข่เต็มไปหมดเลยก็เลยให้งบประมาณเราต่อพออีก4ปีต่อมาก็มานำทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลช่วงนั้นก็เป็นร่วมกระแส การประกันคุณภาพโรงพยาบาลเริ่มเข้ามาก็เป็นงานที่ค่อนข้างหนักมากเดียเป็น4ปีที่ค่อนข้างหนักหนามากแต่ยังไงก็แล้วแต่ในปลายปี2 5 4 4ต่อไปต้นปี2 5 5 5โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ก็ผ่านการรับรอง s a เป็นครั้งแรกเรียกได้ได้ว่าเป็นลำดับต้นๆของโรงพยาบาลในประเทศเนี่ยนะครับในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ในหลวงรอ9เนี่ยครองราชครบ50ปี ก็เริ่มที่จะสร้างโรงพยาบาล9แห่งทั่วประเทศโรงพยาบาลของคณะแพทย์เป็นหนึ่งใน9ทําให้เราเริ่มเตรียมการก่อสร้างอาคารเฉลิมพระบรมีพอได้ผู้รับเหมาเรียบร้อยก็หมดวาระพอดีพอมารับเป็นคณะบดีในปี2อ4 9ก็เริ่มใช้อาคารเฉลิมพระบรมีต่อตอนเข้ามารับงานในช่วงนั้นเนี่ยจำนวนผู้ป่วยก็มากขึ้นจํานวนนักศึกษาก็มากขึ้นนะครับก็เริ่มสร้างอาคารหอพักของนักศึกษาเพิ่มก็คือหอพัก6ทับ และต่อมาก็มาขยายเพิ่พมพื้นที่ของภาควิชาพรีคลินิกค,คือก่อสร้างอาคาร50ปีที่จอดรถยนต์ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งของคณะแพทย์หาที่ลงเอื้ไม่ได้จนกระทั่งในตอนหลังก็ตัดสินใจรื้อบ้านพัก1 2 3 4 5 6บริเวณริมถนนสีมังคลาจาร์ออกแล้วก็สร้างอาคารอาคารสวนดอกพักในขณะที่พื้นที่ของเราเริ่มคับ,คบแคบเราก็พยายามจะขอหาพื้นที่ตรงข้ามกับคณะแพทย์ในการสร้าง อาคารศูนย์ฟาร์มบิลเลอร์ที่บริเวณถนนสามล้านพ้นวัดพระสิงไปไม่ไม่ไม่ไกลนักเนี่ยเราก็ปเจรีรจาจนท่านได้คืนมาแล้วก็สร้างเป็นศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานหรือที่เรียกย่อว่า TTCM เนาะ <S <S <ส>กระแสะการประกันคุณภาพการศึกษาเริ่มเข้ามาเป็นความจําเป็นของคณะที่จะต้องดําเนินการในเรื่องนี้เราก็เลยได้ปรึกษากับท่านอาจารย์หมออาวุธจัดการเรื่องของเอสเพ็ ทำให้คณะแพทยาศาสตร์ของเราเนี่ยได้รับเ,เรียกว่าเอสเพค200เป็นลําดับต้นๆของคณะในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับตอนที่เป็นคณบดีสมัยแรกเนี่ยก็มีผู้บริหารของโรงพยาบาลเหยียนอันได้มาเยี่ยมเพื่อเปิดควาสมสัมพันธ์กับคณะรวมทั้งเป็นการไปช่วยพัฒนาโรงพยาบาลในประเทศจีนด้วยเอาทีมพยาบาลไปช่วยพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลในประเทศจีน ก็ต่อเนื่องโดยโรงพยาบาลต่างๆในมุนลุนคุนหมิงนอกจากที่ประเทศจีนแล้วก็มีต่อเนื่องก็มีประเทศญี่ปุ่นก็เปิดความสัมพันธ์กับประเทศญี่ปุ่นหลายเมืองด้วยกันในตอนปลายสมัยของของการเป็นคณะนวีคา้แพทย์คือสมัยที่สองเนี่ยเนื่นองจากเราได้พื้นที่มากขึ้นแล้วก็ศูนย์สีฟ้าเองก็แคแออัดเราก็เลยทำดาเนินการของงบประมาณในการสร้าง m ม d i หลเคฮับ ออกแบบต่างๆรวมทั้งได้รับงบประมาณเรียบร้อยก็หมดวาระของการบิน,นบข้ารดีคณะแพทย์แล้วก็มาทำหน้าที่ต่อในมอชอในฐานะอธิการบดีเมื่อมารับงานเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยในช่วงนั้นนี่ก็มีโจทย์หลักๆอยู่นอกจากการจะต้องพัฒนานงานวิจัยงานวิชาการของมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของกายภาพ งมหาวิทยาลัยเราก็จะเห็นว่าในตอนเย็นๆแล้วเนี่ยนักศึกษาของเราเนี่ยมักจะออกไปข้างนอกข,ข้างเยอะซึ่งเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้นักศึกษานี่ได้อยู่ในม,มหาวิทยาลัยเราก็ชวนทีมบริหารปกเดินสำรวจเราก็เห็นว่าเรื่องกีฬานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำในักศึกษานี่ได้อยู่ในมหาลัยนานขึ้นเราก็เริ่มพัฒนาพื้นของสนามกีฬากลาง สิ่งที่ควบคู่กับนักศึกษาอันหนึ่งก็คืออ่างแก้วซึ่งใครมาต้องรู้จักอ่างแก้วเราก็เดินสำรวจอ่างแก้วเราก็จะเห็นว่าเมื่อเราเดินไปแล้วขึ้นไปทางทิศเหนือเราไปถึงกอะแล้วเราก็จะจบไปต่อไม่ได้และตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันจะมีพื้นที่ค่อนข้างจะรกรุงรังมองโจทย์ว่าทํำยังไงนะทําให้เราจะต้องเดินรอบอ่างแก้วได้ให้เป็นลูก็กทําให้เกิดการสร้างสะพานข้ามอ่างแก้วขึ้นจนกระทัง่งเป็นพื้นที่สามารถ ดำเนินการรอบเดินรอบได้อ่างแก้วอย่างที่เป็นในปัจจุบันนะครับในช่วงหน้าร้อนมีนักศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยเกือบเต็มจํานวนทาให้น้ําไม่เพียงพออ่างแก้วอย่างเดียวนี้รองรับไม่ได้เราก็เลยมองหาสร้างแอ่งน้ําที่2ก็คือบริเวณตาดชุมพูในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราทําถนนรอบรอบอ่างตาดชุมพูทําให้คุณสามารถไปมีที่ออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นเดิมเนี่ยถนนในมหาวิทยาลัยนี่เวลาวิ่งเข้ามาเราจะเห็นว่า มันไม่เป็นรูเราก็มองว่าทํำยังไงถึงจะทาให้ถนนมาลัยนี้รอบเป็นถนนวงแหวนได้หลังจากที่เราทําถนนบริเวณขอบอ่างตาชุมพูเสร็จแล้วเราก็ตัดถนนต่อผ่านคณะกสื่อสารมวลชนข้ามลําน้ําไปจนทั้งถึงฝ่ายหินแล้วก็ต่อเนื่องด้วยการสร้างศูนย์อาหารใหม่แล้วก็มีสุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือศูนย์ไผ่ล้อมที่เรารู้จักกันนะครับมีศูนย์กีฬาอันใหม่ซึ่งเพิ่มเติมมาจากเดิมน,นะครับก็เสร็จเรียบร้อย ทำให้นักศึกษาเรานี้ได้ใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเพิ่มมากขึ้นเรามีการปรับปรุงศาลาธรรมปรับปรุงบริเวณศาลาอ่างแก้วบริเวณลานสัตว์สองข้างบริเวณลานสังขีตจะตั้งศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้ก็เป็นที่ตั้งวิทยาลัยการศึกษาตลอดชีวิตการจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการชีวมวลหรือเรียกง,ง่ายๆว่าศูนย์จัดการขยะเป็นต้นเลยนะครับที่บริเวณศูนย์การศึกษาไม่เหี่ยความร่วมมือของคณะต่าง ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นสิ่งสําคัญที่ที่จะทํให้ทุกคณะเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันในการพัฒนามหาวิทยาลัยของเราเมื่อเข้าม,มารับงานบริหารแล้วเนี่ยเราก็แจ้งให้ทุกคณะทราบว่าเราจะช่วยกันร่วมมือกันพัฒนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเราปัญหาของคณะก็คือปัญหาของมหาวิทยาลัยถ้ามีสิ่งใดที่มหาวิทยาลัยสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้เราก็ด้วยความยินดีในส่วนของผู้บริหารรุ่นใหม่เนี่ยไม่ว่าเราจะทําอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทุกๆเรื่องเนี่ยมันจะมีปัญหาทั้งนั้นมันจะมีอุปสรรคทั้งนั้นขอให้เราอย่าได้ย่อท้อขอให้เริ่มต้นก่อนเมื่อเริ่มต้นทําแล้วเนี่ยมันมันเหมือนกับสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ดําเนินไปแก้ปัญหาแก้กันไปปรึกษากันไปเราก็ทําให้สิ่งยากๆเราก็สามารถดําเนินการไปได้นะครับขอให้เรามีความพยายามแล้วก็เกาะติดกับเรื่องต่างๆนี้ไม่ทอ้อถอยเสร็จแล้วไม่ว่าเป็นเรื่องไหนก็นแล้วแต่ยากเย็นมันก็สามารถ สำเร็จได้ครับ